เคยสามหาวมั้ย เคยทำสถิติสามหาวมั้ย โดยติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้น สามหาว ท่านถึงจะได้ถูกเรียกว่าสามหาว แต่ถ้าหาวไปแล้วเว้น1 นาทีไม่เรียกสามหาวนะ อะไรนะฟังง่ายๆนะอะไรที่ออกมาข้างบน เป็นจิตตชรูปหมด อะไรที่ลงข้างล่างเสียงเป็นอุตุชรูป ย่อยอาหารมีเสียงไหม ผิด ไปเรียนใหม่ซะพรุ่งนี้ เสียงอาหารชรูปไม่มีเสียงครับ สัทธาลมไม่อยู่มีเสียงครับนี่ทำให้เรา ผิด สัทธาลมมีสองฐานทวิสมุฏฐานิกรูปเกิดจากจิตกับอุตุเท่านั้นที่เสียงกกกกักกักนี่ท้องไม่ได้ย่อยนะเสียงจากอุตุที่ยังไม่ได้ย่อยกำลังย่อยอยู่ไม่มีเสียงครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ขึ้นสู่ข้างบนออกมาเกิดจากจิตเสียงลงล่างเกิดจากอุตุ ผายลม อุตุ ถูกไหม เสียงเลอ จิตได้ออกมาจากเนื้อท่านต้องแยกนะ เกิดจากอะไร เสียงมั้ย เกิดจากอะไร ไอ้เมิมพูดได้เหรอแกมีปากพูดเหรอเนี่ย โอโต ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าโอโต ฟ้าแลบ ท่านตรงนี้ที่เป็นประโยชน์ท่านรู้ป่าวว่า ท่านพระสารีบุตรแสดงสัมมาสนญาณ ข้อมูลทั้งหมดคือจุลตีไปใช้ทั้งหมดเลย ท่านจะกล่าวถึงอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอกหยาบเลวละเอียดปานที่ใกล้ๆอาการ11อย่าง ในสัมมาสนญาณ อันถ้าท่านสุตตมยปัญญาศึกษายังไม่เข้าใจสภาวะปรมัตถ์ยาก ที่จะเข้าถึงไม่ต้องพูดเลยว่าท่านจะได้อะไร ศึกษายังไม่เข้าใจและปฏิบัติจะได้อย่าได้หวัง ไม่มีทางครับเชื่อเราศึกษาจะเข้าใจยังยากเลยเนาะ จริงๆบอร์ดที่เป็นความรู้มากสุดคือจุลตีนะท่านรู้ป่ะ จุลตีแล้วแต่เนื่องจากเรา เวลาเรียน